ใครนะครับที่ทำผิดอาญาและไปทำข้อตกลงบนชั้นตำรวจที่สน.มาแล้ว และตำรวจยังไม่แจ้งข้อกล่าวหา ขอให้ปฏิบัติตามเงื่อนไขในการชำระหนี้อย่างเคร่งครัดนะครับ เพราะหลาย ๆ คดีเช่นยักยอกฉ้อโกงหรือเช็คเนี่ยถ้าคุณชำระหนี้ตรงเวลาและถูกต้องเนี่ยในงวดสุดท้ายเนี่ยเน้นเลยนะครับว่าขอให้ไปจ่ายที่ตำรวจครับเพื่อให้ถอนคำร้องทุกข์ไปในคราวเดียวกันงวดสุดท้ายสำคัญนะครับและขอให้เป็นก้อนที่เยอะพอสมควร เขียนบันทึกให้ชัดเจนเลยครับว่าจะขอมาจ่ายที่สน.เพื่อถอนคำร้องทุกข์ไปในคราวเดียวกัน และถ้าทำได้ตามนั้นนะครับคดีมันก็จะจบไปเลยแต่ถ้าคุณทำไม่ได้ ตำรวจก็จะเรียกคุณมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้รับทราบข้อกล่าวหาและคุณต้องพิมพ์ลายนิ้วมือซึ่งจะมีประวัติโชว์นะครับว่าเคยถูกแจ้งข้อกล่าวหาในคดีอะไรไว้ ยังไงนะครับถ้าเกิดปัญหาแล้วชำระเงินให้เขาไม่ได้แล้วต้องมีปัญหาก็อย่าเพิ่งตกใจครับไปแก้บนศาลก็ยังทันแต่ว่าแค่จะมีประวัตินิดหน่อยแต่ก็ยังแก้ได้อยู่นะครับยังไงนะเจอปัญหาด้านคดีความจริงๆนะครับอยากปรึกษาทนายกรเบื้องต้นนะครับโทรที่เบอร์ 0971308451 ครับขอเป็นหลัง8 โมงเช้าก่อน2 ทุ่มนะครับถ้าไม่โทรถ้าโทรแล้วไม่รับก็เว้นช่วงโทรมาใหม่เนาะ ทักช้าจะตอบช้าหน่อยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ทนายกรฝากแชร์กดติดตามและกดหัวใจด้วยนะครับสวัสดีครับ